อินเสิร์ตบ่ มานะ โอ้ สนาวันทัศน์ว่านั่งก็ดีเลยครับ
เดี๋ยวด้านหน้ามี รถนะคะ รถกระบะที่เราตรวจยึดมาความเสียหายก็กว่า100 ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ
คนทำนี่ค่อนข้างละเอียดนะครับ ซึ่ง เราได้ตัวผู้ต้องหาแล้วก็จะขยายผลแล้วก็ยึดทรัพย์ ต่อไปตามกระบวนการนะครับ ห่อละ1 กิโลกรัม
ค่ะก็คือบรรจุมาในห่อลักษณะเหมือนห่อชาเลยนะคะ
เขียนเลยบอกว่าเป็น
แต่ก่อนชาเดี๋ยวนี้มาเป็นกาแฟ
กาแฟ
แต่ก่อนเป็นใบชา
กาแฟ น่าจะทำหลายอย่าง ส่งรถ ขโมยรถส่ง
เป็นล้านนะ มียอดคน วันนี้ก็เป็นล้านแล้ว
ซึ่ง กรณีนี้นะครับทาง ตำรวจชายแดนนะครับ กองกำกับการตำรวจชายแดน23 สาขา 235 นะครับได้ ข่าวนะครับจากสายข่าวว่าจะมีการขนยาเสพติด จำนวนมากนะครับ ซึ่งก็ได้ไปเฝ้าระวังหลายวันนะครับ ด้วยความอดทนนะครับต้องขอชื่นชมทางเจ้าหน้าที่นะครับ แล้วก็ วันที่ 28 นะครับที่ผ่านมาในห่วงที่ประเทศไทยนะครับ กำลัง มีการทำสงครามชายแดนอีสานใต้นะครับซึ่งทั้งเจ้าที่ตชด.นะครับทั้งเจ้าที่ ทั้งทหารนะครับต้องไปปฏิบัติหน้าที่ชายแดนนะครับ ผู้ขนยาก็คงคาดว่าการ ตรวจตราคงไม่เข้มข้นนะครับก็ถือโอกาสขนยานะครับ เจ้าที่ที่ไปซุ่มอยู่นะครับตามข่าวก็ เห็นการเคลื่อนไหวนะครับแล้วก็ รอจนมีการขนยาขึ้นรถนะครับก็เข้าจับกุมนะครับก็จับกุมได้6 คนนะครับ ซึ่งมีหัวหน้า กระบวนการเนี่ย มีอาชีพ เป็นร้าน ส่งพัสดุภัณฑ์นะครับด้วยนะครับ ก็คาดว่านะครับน่าจะมีการ ส่งยาติด อยู่บ้างแล้วนะครับ และจากการไปสอบถาม ผู้จับกุมนะครับมี6รายก็บอกว่าได้มารับจ้าง ขนพัสดุภัณฑ์เนี่ยประมาณ10 ครั้งแล้วนะครับก็แต่ก็ครั้งนี้ถือว่าจำนวนมากนะครับ500 กิโลกรัมนะครับถ้า หลุดรอดไปเนี่ย เป็นภัยต่อทั้งคนไทยเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็มูลค่าเนี่ยไม่น้อยกว่า100 ล้านนะครับ ซึ่งก็เป็นไปตามนโยบายนะครับของรัฐบาลนะครับทางนายกรัฐมนตรีนะครับ แพทองธารชินวัตรและก็ท่านภูมิธรรมเวชยชัยนะครับรองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยซึ่งรักษาการนายกรัฐมนตรีนะครับก็ได้มีนโยบายเข้มข้นนะครับให้ทุกจังหวัดนะครับโดยทั้งให้ทั้งฝ่ายตำรวจทหารฝ่ายปกครองนะครับได้ร่วมกันนะครับในการ จับกุมนะครับ no drug no dealer นะไม่มียาในพื้นที่ไม่มีผู้ค้านะครับเพื่อให้ ชุมชนเป็นชุมชนสีขาวนะครับซึ่งก็ พวกเรานะครับก็ได้ทำหน้าที่ อย่างเข้มข้นนะครับเพราะเรามองว่าปัญหายาเสพติดเนี่ยเป็นปัญหาที่มันไม่จบไม่สิ้นนะครับรับเจอเมื่อไหร่เนี่ยก็จะมีการ ขนเข้ามาในพื้นที่นะครับแต่ครั้งนี้ก็คาดว่านะครับ เราได้ข่าวว่าจะมาพักในพื้นที่ของสกลนครเพื่อระบายในพื้นที่อื่นๆนะครับก็เลยได้ ทำงานเชิงรุกนะครับไปในพื้นที่ของอำเภอบ้านแพงจังหวัดสกลนครไป แล้วก็สามารถจับกุมได้นะครับ ก็ขอชื่นชมทีมงาน โดยเฉพาะทาง ทีมงานของตำรวจตระเวนชายแดนนะครับ ที่ได้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพโดยไม่เกิดอันตรายใดๆด้วยและสามารถจับกุม ได้โดยละม่อมนะครับ
โอเคครับขอบคุณครับ